ฟัง ตึงให้ คอยคะนึงรำหา
ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
แม้นเพียงวันเดียวไม่เห็นหน้า พาร้อนรน หัวใจ ฝันหา เธอจากไกล ใจห่วงหา นับวันตั้งตา เฝ้าหาเฝ้า คอย เหงา ใจซึมโศกสวงละห้อย คอยหาเธอ หลับตื่น ถึงเธอเรื่อยไป คิดถึงเขาทุกอย่างไม่ว่างเว้นอารมณ์โศกตรมหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอมากไป รู้ไหม ใครคิดถึงเธอ ถึงไกลห่างกันแค่ ไหน หัวใจฉันอยู่ไกล เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อ เพ้อกังวล คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ ตอนนี้พี่ชีบานั้นออกไปตามหาเสด็จพี่มังสินทู ไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่า
ดูสิเนี่ย
ใจกลัวเหลือเกิน
กำลังหลับกำลังนอน ใครกันมันไม่แหกปากแหกคอ รบกวนส่วนประสาทของฉันซะเหลือเกิน
คิดถึงเขา ทุก ไม
เธอ่
ว่างเว้น
เป็นใคร
อารมณ์โศกตรม
มาจากไหน
หัวใจ
มากับใคร
หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน
บอกให้ฟังฉันก่อนไง
การงานก็ทำไม่ได้
เธอมาที่นี่ยังไง ที่มาบ้านของฉัน
คิดถึงเธอมา
มาแหกปากแหกคอแบบเนี้ย
กไป
เสียมารยาทรู้เปล่า
รู้ไหม ใครคิดถึง เธอ
ฉันบอกให้เธอหยุดร้อง
ถึงไกลห่างกัน
หยุดร้องแล้วฟังฉันก่อน
แค่ ไหน
ฉันบอกให้หยุดไง
นี่อะไรเนี่ยฮะ มาตบหน้าฉันทำไม
นี่เธอไม่มีหูหรือยังไง ฉันพูดอยู่ตั้งนานสองนานแล้ว บอกให้หยุดร้องหยุดร้องฟังฉันพูดก่อน
พูดอะไร นี่ ที่นี่เนี่ยนะ มีคนเขาบอกเอาไว้ ว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ภายในบ้านหลังนี้
จะทำอะไรก็ได้ในบ้านหลังนี้
เธอนั่นแหละเป็นใครแล้วอยู่ดีมาตบหน้าฉันทำไม
ฉันตั้งหากที่ควรถามเธอ เธอเป็นใคร มาที่นี่มากับใคร มาอยู่ในฐานะอะไร
ฉันจะบอกให้ก็ได้ ฉันมาจากเมืองปุระอังว่า ตัวฉันเองชื่อว่าเพรสยา ที่ฉันมาที่นี่นะฉันมากับพี่ชีบา ตอนนี้ ฉันเป็นเมียของชีบา
เมียพี่ชีบา
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะ อะไรเนี่ย
ดูสิเนี่ยเมียพี่ชีบา เดี๋ยวเจอหยินเดี๋ยวเจอหยิน เมียพี่ชีบาเหรอ
ใช่
นี่เธอ ด้วยความหวังดีของฉันนะ เธอเนี่ยที่ฉันจำความได้ก็ไม่ใช่คนแรกหรอกนะ ก็คนที่3ที่4ที่5แล้วแหละที่มาเนี่ย
หมายความยังไง
นี่เธอในฐานะผู้หญิงด้วยกันฉันจะบอกให้เธอก็ได้ พี่ชีบาเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้ความจริงแล้วเนี่ย ฉันเองไม่ใช่ใคร มีชื่อว่ามะเตยิน เป็นเมียตบเมียแต่งของพี่ชีบา
เป็นเมีย
และตอนนี้กำลังตั้งท้องกับพี่ชีบาได้3 เดือน
ท้องได้3 เดือน ที่เธอพูดมาเป็นความจริงใช่ไหม
อ้าวก็พูดเป็นความจริงเนี่ยฉันไปล้อเธอเล่นทำไม
ชีบา ฉันไม่คิดเลย ว่าผู้ชายหน้าตาใสซื่อแบบนั้นจะเป็นคนโกหกหลอกลวง
ฉันชินแล้วเขาพามาบ่อย
พามาบ่อยด้วย เขาเป็นคนเจ้าชู้เหรอ
เจ้าชู้มากฉันห้ามเท่าไหร่ก็แต่ฉันก็ไม่อยากจะบอกแล้วนะว่าฉันก็ตั้งท้องด้วย จะไปขัดเขาก็ยังไงอยู่
พี่ชีบา เธอหลอกฉัน กลับมานะเห็นดีกันแน่
เนี่ยเธอ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงนะ ผู้หญิงเนี่ยก็อยากมีผัวเดียวกันทั้งนั้นแหละอยากมีผัวเดียวเมียเดียว ฉันขอให้เธอเนี่ยกลับบ้านกลับเมืองเธอไปเถอะนะ
นี่แม่แต่ยินเธอไม่ต้องขอร้องฉันหรอก ถึงเธอไม่บอกเนี่ยฉันก็กลับแน่นอนแต่ก่อนที่ฉันจะกลับฉันขอหน้าพบหน้าผู้ชายเจ้าชู้คนนั้นก่อน
จะรอพ่อพี่ชีบา
ใช่
จะรอทำไม เขาคงจะไม่มาอีกหรอกไม่แน่นะเขาอาจจะพาผู้หญิงอื่นมาอีกก็ได้เนี่ยเธอ
ฉันแค่เพียงอยากฟังคำความจริงจากปากของเขา
ก็นี่คือความจริง
ถ้าหากทุกอย่างคือความจริงฉันจะไปจากที่นี่
นี่คือความจริงที่ฉันพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง ถือว่าสงสารลูกของฉันเถอะนะลูกฉันกำลังดิ้น กลับบ้านกลับเมืองเธอไปเถอะนะ
ฉันกลับแน่ ฉันบอกแล้วไง ว่าก่อนที่ฉันจะกลับฉันต้องพบหน้าพี่ชีบาก่อน
นี่เธอจะกลับหรือไม่กลับ
ฉันไม่กลับ
นี่เธอจะกลับหรือไม่กลับ
ฉันไม่กลับ
ฉันบอกให้เธอกลับไง
มาแต่ยิน
ทำไม
นี่ฉันเห็นว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่หรอกนะ ฉันไม่อยากจะทำอะไรรุนแรง ฉันขอร้องล่ะฉันรู้ว่าเธอเสียใจฉันก็เสียใจเหมือนกันฉันอยากให้เธอออกไปจากบ้านหลังนี้ซะและถ้าพี่ชีบากลับมาทุกอย่างจะต้องจบลง
จะรอทำไมกัน นี่นะนี่คือบ้านของฉัน
มาแต่ยินฉันรู้
ออกไปจากบ้านจากฉันเดี๋ยวนี้
แต่ฉันขอพบพี่ชีบาก่อน
ฉันบอกว่าให้ไม่ให้พบไง
ฉันคงไปไม่ได้เพราะคนที่พาฉันมาที่นี่คือพี่ชีบาและคนที่จะพาฉันกลับจากที่นี่ก็คือพี่ชีบาคนเดียวเท่านั้น
กลับไปซะ จะกลับหรือไม่กลับ จะกลับหรือไม่กลับ
ฉันบอกว่าฉันไม่กลับ
ถ้าไม่กลับก็เห็นดีกันแล้ว
ออกมาจากที่นี่ซะฉันขอร้อง
นี่เธอกล้าตบหน้าฉันเหรอ ฉันบอกให้เธอออกไปไง
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังกลับไม่ได้
เธอสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ
มาแต่ยินฉันขอร้องล่ะ
ถ้างั้นเธอก็เห็นดีกับฉันได้เอง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่บา ช่วยหญิงด้วยช่วยด้วย ช่วยอยู่นี้ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่บา พี่บาจ้ามาจ้าช่วยฉันด้วย
โอ้ฟ้าหญิง
ใส่เจ้าชู้
ฟ้าหญิง
ไงล่ะไงล่ะ
อะไร
อะไรเนี่ย
อ๋อ
คนนี้ก็ตบคนนี้ก็แทงเข่า ทำไมความว่ายังไงกันเนี่ยมันเรื่องอะไรกันเนี่ย พี่หายใจไม่ออกเลยเนี่ย
อะไร
มันจุกไง
บอกใคร
อ้าวก็บอกฟ้าหญิงไง
ไม่ต้องมาไหว้ฉันหรอกสิ่งที่เธอทำเนี่ย ทำที่เธอไหว้เนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกนะทำไมเธอเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนี้ฮะมีลูกมีเมียแล้วไปหลอกฉันทำไมที่ฉันมาที่นี่นะเพราะฉันรักเธอฉันอยากอยู่กับเธอเธอเป็นผู้ชายคนแรกของฉันเธอหลอกฉันมาที่นี่ได้ยังไงแล้วลูกเมียของเธอจะอยู่ได้ยังไงฉันเป็นผู้หญิงฉันก็มีศักดิ์ศรี
ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะแหม พูดไม่มีช่องไฟให้ข้าของฉันได้พูดเลย
คนมันโมโห
คือว่า คนนี้เหรอพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมาคือคนนี้คนนี้เลยนะฉันรู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้วเขาเล่าให้ฉันฟังแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นเมียของเธอท้องได้3 เดือนทำได้ยังไงคะเขาไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกของเธอฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกของเธอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงนั่น
แพทยา ฟังชีบาก่อนสิ คือว่าคนนี้เนี่ยเขาคือน้องสาว
น้องสาวอะไรเมื่อกี้นะมาเตยินฉันรู้จักแล้วเขาแนะนำแล้วเขาชื่อมาเตยินเขาเป็นเมียของเธอตอนเนี้ยเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นลูกของเธอด้วยน่ะ
ฮะ
ท้องน่ะ
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วเรื่องราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่พระติหินพูดเลย
ท้องมันที่อ้วนไม่ท้อง
ที่ท้องเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย พ่อกินข้าวเยอะ เขารับประทานเยอะเขาก็เลยป่อง
ใช่เหรอ
ใช่
แต่เขาบอกกับฉันเนี่ยว่าเขาท้องนะ
ไม่ท้องไม่ท้องเพราะว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวฟ้าหญิงรอสักครู่นะพุทธเจ้าค่ะ
อะไรเนี่ยยังไงเนี่ย
นี่ เรายังไง
อะไร
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
เอ้า
ไปเที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ ว่าพี่เนี่ยเป็นผัวเอง และนี่มาบอกกับฟ้าหญิงเกือบเป็นเรื่องแล้วเนี่ย
พูดแบบนี้แสดงว่าจะไม่ยอมรับผิดอย่างนั้นเหรอ
อ้าวพี่ยอมรับผิดได้ยังไงพี่เป็นผัวเอง
ใครบอกไม่ใช่
อ้าวแล้วพี่ไม่ได้กับเองตอนไหนเนาะ
เมื่อคืนพี่ยังไปหาฉันอยู่เลย
เองอย่ามั่วเองอย่ามั่วแล้วเมื่อคืนพี่ไม่ได้มาอยู่ดงกะเหลี่ยงเลยพี่จะมาหาเองตอนไหน
เอ้า ไม่ต้องเลยพี่เดี๋ยวเข้าไปหาหญิงเข้าไปเคาะประตูห้องหญิงป๊อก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 เข้าไปแล้วก็ เลือกผ้าห่ม ของหยินอ๋อจำไม่ได้เหรอตี 2เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวนะไอ้ตีสองนี่มันไอ้บาจากับไอ้บาจองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่นะ
พี่นั่นแหละ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ฉันจำได้
เองหลับฝันเพ้อแล้ว
เอาฝันแล้ววะ
พี่จะขอแนะนำให้รู้จักเนี่ยเขาไม่ใช่สามัญชนธรรมดา เขาไปถึงฟ้าหญิงแพรสยา
หญิงแพทยาใช่เหรอพี่
ใช่ และเองเนี่ยไปทำอะไรเขา
เอาฉันก็แค่ลองใจนิดเดียว
ลองใจอะไร
เอา
เนี่ย
ขอโทษเนี่ยพี่ นี่หมายความว่าพี่จะมีเมียอย่างนั้นเหรอ
คนนี้เมียพี่เมียที่พี่รักและพี่ก็หวงมากด้วย
พี่ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อเตโมยินแล้วเหรอว่าพี่จะบวชให้พ่อก่อนแล้วทำไมพี่ถึงเอาเมียก่อน
ก็
รีบจังเลยเนาะตัวแค่เนี้ยพ่อ
มัน
อะไรนะ
พ่อ
ไอ้พูดอะไร ยิน
พ่อ
ยิน เออขอทานอภัยนะพระเจ้าค่ะฟ้าหญิง
พ่อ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 
นี่จะ
ลงมาเรียกว่าเจ้าก็วุ่นวายอย่างนี้นะพระเจ้าค่ะ
เอ้เรียกอะไรโวกเวกโวยวาย
พ่อติดเป็นนิสัยหรือเปล่าเนี่ยฮะป้ายเมียตลอดเลย
พ่อ
เออ
ยินเรียกอะไรเว้ย
พ่อ พ่อไปไหนเนี่ย
อ้าว
อ้าวพ่อ พ่อ
อะไรของเองเนี่ยไม่มีสักกำสกุลเอาซะเลย
พ่อจ๋า พ่อพ่อพ่อดูสิพ่อหญิงจะพามาดูอะไร
ดูอะไร
พี่ชิบานะสิ
ชีบา
พี่ชิบามีเมีย
ชีบามีเมีย
ใช่ก็พี่ชิบาเคยให้คำมั่นสัญญากับพ่อว่าเขาจะบวชให้พ่อก่อนแล้วทีเนี้ยเขาพาเมียมาอยู่กับเราด้วย
จริงเหรอยิน
ใช่ เข้าไปดูสิพ่อพ่อพ่อแต่ไม่สวยหรอกนะหญิงสวยกว่าเยอะเลย ผิวก็ดำพ่อ
เอออย่าบอกนะว่าอ้วนด้วย
อ้วน
ใช่ไหม
อ้วนอ้วนใช่ใช่อ้วนกว่าหญิง
ไหนอยู่ไหน โอ้โหมีความสุขเหลือเกินชีบา
เออชิบาต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
เป็นไงพ่อ
โอ้โหไหนว่า
ราชา
คอขาด
ไม่สวย
ไม่สวย
แน่คอยดูหญิงไม่ปล่อยไว้หรอก
ไม่มีเรื่องนอกใจไม่มีเลย
จะให้ทหารจัดการเลย
ชีบา
รักเดียวใจเดียว
ไม่ได้ครึ่งหยินหรอกดูสิเนี่ย
รักเดียวใจเดียว
ชีบา
อ้าวเอ้า พ่อ
ตกใจเลยเหรอ
มาตั้งแต่เมื่อใหญ่เนี่ย
ก็มาไม่ยี่แย่
<laughs> พ่อ
นี่อะไรกันเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้เลย
เออ
อะไรกันผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เออผู้หญิงคนนี
ทำไมทำกั้บพ่อแบบนี้
พ่อ พ่ออย่าพูดแบบนี้คนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันหมด
เอ้าก็พ่อก็ห่วงลูกไม่ได้หรือไงเรา
ได้ครับพ่อคือว่า แฟนชีบาพ่อ
คนรักเจ้า
ใช่
อ้าวชีบา ในเจ้าบอกกับพ่อแล้วไงสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าเจ้าจะบวชให้กับพ่อก่อน
พ่ออย่าว่าชีบาอย่างงี้เลยนะ ชีบาเนี่ยเป็นผู้ชายและพ่อก็เป็นผู้ชาย พ่อก็น่าจะเข้าใจชีบานะ
ไอ้วัยรุ่นผู้ชายเนี่ยพ่อเข้าใจดีห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนรักกันก็คงจะห้ามไม่ได้
ครับพ่อ
ไอ้เรื่องความรักไม่เข้าใครออกใครพ่อเข้าใจดี ว่าแต่ว่าคนรักเจ้าก็ไม่แนะนำให้พ่อรู้จักหน่อยเหรอ
ครับ คนรักของชีบาเนี่ยเขาไม่ใช่สามัญชนธรรมดาเขาไปถึงฟ้าหญิงเพศยาพ่อ
ฟ้าหญิง ฮะ
คนนี้เลย อ้าว
อ้าว เจ้าจ้าเขาเป็นอะไรเนี่ย
ก็เขาเป็นเจ้าไง
ไปไหว้เขาทำไม
ก็ชีบาบอกว่าเขาเป็นเจ้า
ไปไหว้ลูกสะใภ้บาปนะพ่อ
ใช่
นี่ยินพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอา
เราเป็นไพร่สามัญชนธรรมดานั่งลง
นั่งลง
ต้องไหว้เหรอพ่อ
ต้องไหว้เขา
ต้องไหว้สิ
ไม่ต้องไหว้ก็ได้นะจ๊ะหญิงมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนเปรียบเสมือนที่คนที่มาอาศัยจ้ะ
องค์ฟ้าหญิงนั้น
ทำไมจิตใจดีอย่างนี้
เป็นราชธิดาของกษัตริย์แคว้นใดกันเล่าพระเจ้าค่ะ
หญิงเองนั้นเป็นราชธิดาองค์เดียวของเสด็จพ่อมังรามินเสด็จแม่ศรีอังวะณเมืองปุระอังวะจ้ะ
องค์หญิงเสียงวะ
จุดใต้ตอตอเลย กระหม่อมฉันเตโมเยกระหม่อมฉันนั้นเป็นทาสเก่า ขององค์หญิงเสียงว่า องค์หญิงนั้นเป็นเจ้านายเก่ากระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
พ่อเป็นทหารเก่าแล้วจ้า
ใช่
นี่พ่อเป็นทหารเก่าแล้วเนี่ย
ใช่แล้วลูก
ทำไมไม่เคยบอกชีบาเลย
เอาหน่าเรื่องนี้เราค่อยคุยกันแล้วว่าแต่ว่าณสถานที่นี้เปตวะดงกะเลียง มันอันตรายเหลือเกิน จะเข้านอกออกในถ้ามาดแบนว่าองค์มังลาบินนั้นสั่งทหารมากระหม่อมฉันก็เกรงว่ากองกำลังกะเหรี่ยงเราคงจะสู้รบปรบมือไม่ได้
พ่อ คือว่าช่วยชีบาหน่อยนะชีบาเนี่ยฉุดองค์ฟ้าหญิงเพทยามาที่ดงกะเหรี่ยงด้วยความรักชีบาไม่อยากเสียฟ้าหญิงเพทยาไปพ่อ
เจ้ารักองค์หญิงจริงใช่ไหม
รักจริงพ่อ
องค์ฟ้าหญิงพระเจ้าค่ะ รักลูกชายกระหม่อมฉันจริงใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ชีบาเป็นผู้ชายคนแรกของหญิงจ้ะ
ถ้ามาดแมนรักกันจริงพ่อก็จะไม่ขัดขวางเพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้ สวนหลังบ้านเนี่ยมันมีที่หลบภัยอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว
กระท่อมพ่อกระท่อม กระท่อมท้ายดงกะเหลี่ยงเราใช่ไหม
เออนั่นแหละ
ที่พี่ชีบาชอบไปนั่งคนเดียวอ่ะ
แล้วไปแอบดูเขายังไงเนี่ย
แล้วทำไมเองรู้
อ้าว
เออ
เออ
เขาแอบไปแล้วยังเห็นอีกเห
เองนี่นะ
ก็เห็นนะพ่อ
รอ
ไปคนเดียวจริงเปล่า
ก็จะไปกับใครอะคนโสดก็ไปคนเดียวสิ
อืมใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วไปหลบภัยที่นั่นก่อน
ได้พ่อ
เรื่องนี้จำเอาไว้ว่าห้ามบอกใครรู้กันแต่เพียงเราเท่านั้น ไป
ใช่ใช่พ่อเห็นไปกับพี่ป้อกระท่อมท้ายดงกะเหลี่ยงพ่อ
จะไปทำอะไรนะลูก
พ่อมันพาผมไปโยนเส้น
ไปโยนเส้น
ใช่
แต่วันนั้นเห็นเป่าปีนะ
ไปไหนก็ไปเถิดลูกจะทำอะไรก็ทำพ่อขออย่างเดียว
มันชอบฟาร์มคลุย
เจ้าอย่าตัดต้นไผ่พ่อเยอะนะลูก พ่อเอาไว้เลี้ยง
พ่อก็กระท่อมมันพังผมก็ซ่อมกระท่อมผมผิดตรงไหน
หน่อไม้พ่อหมดแล้วลูกพ่อจะเอาไว้จิ้มน้ำพริก
พ่อซ่อมให้
กองกองกองอย่าเถียงเขาหนู
พ่อจะเอาไว้จิ้มน้ำพริกกินไป
ได้พ่อเดี๋ยวผมจะเหลือไว้สักหน่อสองหน่อนะ
ขอบใจมากลูก
พ่อหญิง
ถ้าอยากจะบอกใครนี่จำไว้นะลูก
หนูไม่บอกแล้วพ่อจะบอกทำไมแล้ว
แล้วเราเนี่ยยินจำเอาไว้เลยเราเป็นพี่เป็นน้องกันห้ามคิดอะไรเกินเลยรู้ไหม
สวัสดีนะครับ
หนูไม่คิดแล้วหนูเลิกคิดแล้วพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อเหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ไปเอาน้ำให้พ่อกินสัก
พ่อเหนื่อยอีกแล้วเหรอพ่อเพิ่งออกมาเอง
เออพ่อแก่แล้วก็ไม่เหมือนวัยรุ่นเขาหรอก
พ่อแก่เหรอ
เออไปเอาน้ำให้พ่อกินสักสะหนึ่งลูกไป
โอ้โหพ่อไปตะแคงสักกินเลย
ไปไปไปพ่อหิวน้ำไป
รอสักครู่นะพ่อนะ
เออเร็วๆนะ เรื่องของหนุ่มสาวความรักห้ามกันไม่ได้หรอก มารามิน
ไอ้เต้วยิน
ลูกสาวกูอยู่ไหน
ลูกสาวท่านไม่ได้อยู่ที่นี่
กูไม่เชื่อ กูรู้ว่าลูกสาวกูมาที่นี่มึงบอกกูมาซะเลยดีว่าตอนนี้ลูกสาวอยู่ที่ไหน
ท่านมังรามิน เป็นตายร้ายดียังไงเราก็ไม่บอก เราจะยืนการกระต่ายขาเดียวแบบนี้ว่าเราไม่รู้ว่าลูกสาวท่านอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ใช่ไหมถ้าไม่รู้มึงตายถ้าไม่ยิน
ช้าก่อน
ยิน
พ่อ
ออกมาทำไมลูกเข้าไป กลับเข้าไป
ช้าก่อนจ้ะลุง
อีหนู
จะทำอะไรพ่อหนูจ๊ะ
เอ็งเป็นใคร กูจะฆ่าเตโมยินมึงเป็นใคร
จะ เป็นลูกสาวพ่อเตโมยินจ้ะ
ลูกสาวไอ้เตโมยินอย่างนั้นเลย ได้ถ้ามึงไม่อยากกูฆ่าพ่อมึงมึงบอกกูมาสิว่าลูกสาวกูแพรสยาอยู่ณที่ไหน
ไม่ได้ยิน
ถ้ามึงบอกได้พ่อมึงรอดแต่ถ้าไม่บอกพ่อมึงตาย
พ่อ
พ่อสั่งกับเจ้าไว้แล้วใช่ไหม พ่อมันมาใกล้ฝั่งแล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ตายวันหน้ากับตายวันนี้มันก็ตายเหมือนกัน จะปล่อยให้พ่อตายเถอะ
ว่าไง
เจ้าอย่าบอกความลับ
จะบอกหรือไม่บอก
เจ้าอย่าบอกกับมันเป็นเด็ดขาด
มึงไม่บอกใช่ไหมไม่บอกมึงดูพ่อมึงตายต่อหน้ามึงแล้วไงหรอ
ไม่ได้ยิน
ช้าก่อน
อย่าบอก
อยู่ที่กระท่อมท้ายดงตะลิงจ้ะ
ก็ท่องท้ายดู
ไม่ได้ยิน
กูจะไปตามหาถ้าไม่เจอกูจะกลับมาฆ่ามึงสองคนพ่อลูก
ตบไปที่หน้าพระเตหินท่านผู้ชม โดยเหตุผลอันใดเดี๋ยวชมกันนะ